เมื่อคนไข้กินยา 1 นาที อุ้ยตายแล้วคุณคนไข้เป็นอะไรหรือเปล่าคะโอ้โหคุณคนไข้จะเป็นลมเหรอคะเนี่ยทำไมตัวถึงแกว่งไปแกว่งมาแบบนั้น5 นาที โอ้ยตายแล้วคนไข้คลานออกมาจากโรงพยาบาลเพื่ออะไรคะเนี่ยอ้าวเขาเป็นลมไปแล้วค่ะทุกคน เมื่อหมอได้กินยาเองบ้าง หมอจะอ้วกอะ เดี๋ยวนะพอดีว่าหมอเนี่ยจะอ้วกนะคะหมอต้องขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเอ๊ะหรือมันมีที่ไหนให้ใกล้ๆกว่านี้ไหมเนี่ย ฮะ หลบหมอหน่อยนะคะพอดีหมอจะไปอ้วกเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีรถพยาบาลนี่นะรถพยาบาลนั่นแหละใกล้ที่สุดแล้วโอ้ยเริ่มปวดขาแล้วนะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวขอนอนในรถพยาบาลละกันไม่ต้องอ้วกละหมอเป็นอะไรโหมีแต่คนสงสัยแล้วเนี่ยไม่ต้องสงสัยหรอกนะเพราะว่าหมอน่ะจะสู่ขิตแล้วยังไงล่ะ ลาก่อนทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะจ๊ะคือ